สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่ผมนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมในทุกๆวันในช่อง YouTube นี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับค่าย Mercedes-Benz นะครับ เป็นเจ้า CLA 250 AMG Dynamic Facelift นะครับ W117 ปี 2017 จดปี 19 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 82,000 กิโลเท่านั้นเอง ราคาพิเศษจาก 1,50,000 หากจองภายในวันนี้ลดเหลือเพียง 959,000 บาท รถของเราผ่านการตรวจสอบระบบตัวถังโครงสร้าง 344 จุด พร้อมได้รับใบรับรองจากสถาบันตรวจรถชั้นนำอย่าง Gold Inspection การันตีเลขไมล์แท้ รับประกันโครงสร้าง เลขเครื่องยนต์ ตัวถังตรงเล่ม ฟรีบริการจัดไฟแนนซ์กับธนาคารชั้นนำถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วไทย ฟรีน้ำมันเต็มถังและสปารถ ครบวงจรก่อนส่งมอบ นัดดูรถได้ที่ Line @53MOTORS ถนนกาญจนาภิเษก ตลิ่งชัน ตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้ โทร 063-943-5127 หรือ 064-041-6399 แล้วเจอกันครับ